ตัดหัวงูให้ขาดแล้วลำตัวจะเลื้อยต่อไม่ได้ จะกำจัดโจรพันคนเพียงจับแม่ทัพคนเดียวให้ได้ก่อน โจมตีผู้นำเพื่อยุติทั้งหมด จะหยุดพายุต้องหยุดลมแรกต้นทาง กลยุทธ์ที่ สิบแปด จับหัวหน้าเพื่อขู่ลูกน้องโจมตีผู้นำเพื่อยุติทั้งหมดกลยุทธ์ จับหัวหน้าเพื่อขู่ลูกน้องเป็นหนึ่งใน สามสิบหก กลยุทธ์ของจีน ซึ่งเป็นชุดของอุบายทางยุทธวิธีที่ใช้ในการทำสงครามการเมืองและธุรกิจมักนำมาใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือเอาชนะคู่ต่อสู้ การจัดการศัตรูจำนวนมากนั้นยาก แต่ถ้าโจมตีที่ผู้นำโดยตรงก็จะทำให้ขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามพังทลายและเกิดความสับสนแตกแยกเป็นการตัดหัวงูให้เหลือลำตัวที่ไร้พลังความหมายเชิงกลยุทธ์ หนึ่ง เป้าไปที่ผู้นำผู้บัญชาการหรือบุคคลสำคัญทำให้ศัตรูเสียศูนย์ไม่สามารถสั่งการได้ สอง ลูกน้องจะขาดแรงจูงใจหรือยอมแพ้เมื่อขาดผู้นำ สาม เป็นการจบเกมโดยเร็วลดการสูญเสียจับโจรจับราชัน หรือจับหัวหน้าเพื่อขู่ลูกน้อง การโจมตีหรือทำให้ผู้นำของฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอลงจะส่งผลให้ขวัญกำลังใจของลูกน้องตกต่ำและทำให้โครงสร้างทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามล่มสลาย ให้ในที่สุดหลักการปฏิบัติ หนึ่ง ระบุจุดอ่อนของผู้นำต้องวิเคราะห์และค้นหาจุดอ่อนของผู้นำฝ่ายตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพจิตใจกลยุทธ์หรือความชอบธรรม สอง โจมตีเป้าหมายหลัก พุ่งเป้าไปที่ผู้นำโดยตรงอาจเป็นการโจมตีทางกายภาพ เช่นในสงคราม การทำลายชื่อเสียง การตัดขาดแหล่งสนับสนุน หรือการสร้างความขัดแย้งภายใน สาม สร้างความสั่นคลอนเมื่อผู้นำถูกโจมตีจะเกิดความสับสนอนหม่านและความไม่มั่นคงในหมู่ลูกน้อง สี่ รอคอยผลับ การล่มสลายของฝ่ายตรงข้ามอาจไม่เกิดขึ้นทันทีแต่จะค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อขาดผู้นำหัก หรือผู้นำอ่อนแอลง ตัวอย่างหนึ่งเรื่องสามก๊กขงเบ้งวางแผนตีวุยก๊กโดยพยายามหาทางกำจัดสุมาอี้ซึ่งเป็นแม่ทัพคนสำคัญหากขจัดสุมาอี้ได้กองทัพวุยจะขาดผู้นำเฉียบแหลมโอกาสชนะจะมีสูงมาก สอง ธุรกิจการดึงตัวผู้บริหารระดับสูงหรือบุคลากรที่มีความสามารถพิเศษออกจากบริษัทคู่แข่งเพื่อลดศักยภาพและสร้างความสับสนภายในองค์กรนั้นการโจมตีที่ผลิตภัณฑ์หลักหรือกลยุทธ์สำคัญของคู่แข่งที่ผู้นำให้ความสำคัญอย่างมากเพื่อให้คู่แข่งเสียเปรียบในตลาดโดยรวมข้อควรพิจารณา หนึ่ง การใช้กลยุทธ์นี้จำเป็นต้องมีการวิเคราะห์อย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่า ห้า การโจมตีผู้นำจะสร้างผลกระทบต่อกลุ่มทั้งหมดอย่างแท้จริง สอง หากผู้นำมีตัวตายตัวแทนที่แข็งแกร่งหรือกลุ่มไม่ได้พึ่งพาผู้นำคนใดคนหนึ่งมากเกินไปกลยุทธ์นี้อาจไม่ประสบผลสำเร็จตามที่คาดหวัง สาม หากล้มผู้นำแล้วแต่มีผู้นำสำรองที่แข็งแกร่งกว่าอาจกลายเป็นผลลบ สี่ หากล้มผู้นำแบบรุนแรงอาจกระตุ้นให้ลูกน้องฮึดสู้มากกว่าเดิม ห้า ต้องมั่นใจว่าผู้นำคือจุดศูนย์กลางจริงไม่ใช่แค่หุ่นเชิด